อยากไปเที่ยวเหรอที่ไหนอยาก
กับใครดีนะ
อยากไปเที่ยวทะเล กับคนรู้ใจ แล้วก็เอากันแดดไปด้วย
อะไรนะอะไรนะใครหรอ คนรู้ใจเนี่ยใครหรอ
กับคนรู้ใจ
และพาเฮอร์ไฮเนตสูตรไหนไปด้วยดีจ๊ะ
เอาไป เอาเป็น เอาเป็น Adapt ยู วี แล้วกัน
โอเค
เอาเป็นสูตรเอาไปทุกสูตรได้ไหมอ่ะ
ได้สิ
เอาไปทุกสูตรเลยค่ะ
เอาไปทุกสูตรเลยพกเฮอร์ไฮเดรตไปทุกสูตรเลยหมายเลขสิบสี่
อืม ใช่ เผื่ออีกคนจะใช้ด้วย
ครับ เอาแล้วไง เอาแล้วไงทุกคนอ่า
อะไรอ่ะ เก่งมากค่ะ
หนู อ่าถามอีกทีหนูเก่งไหมคะ
หนูเก่งมากค่ะ
หมอ
จังหวัดก็ได้เหรอ
ใช่ที่เที่ยวก็ได้
เดี๋ยวต้องไปหัวหิน
อ่า
เอาไปหัวหินค่ะ
อ่า อะไรนะอะไรนะไปกับใครหรอ
คนรู้ใจ